สวัสด so you know, ีครับพวกเราได้ขอทีลคนหน่อยลคนหน่อยนี่คือสตสวัสดีครับี่มสวัสดีครับน้องครีมครับสวัสดีครับอโคับสวัสดีครับป๊อโคลับสวัสดีครับสารสวัสดีครับมาเลยครับใชครับไม่เจครับก็ ดีใจครับแล้วก็วันนี้มาร่วมยินดีกับพี่ก้องครับแล้วก็ทางมิ้นด้วยครับก็ดีใจนะครับแล้วก็ยินดีกับทุกรอบ5ปีแลนะครับีมันได้ยินใช่ไหมครับได้ครับได้ได้รั่หนุ่มงานหนุ่มพูดใหม่เราเปหนแม่หนุ่มใหม่ก็วันนี้มาร่วมงานแล้วก็มาโชว์ด้วยทั้งสองรับผม ปีนี้ความพิเศษ,ษล่ะครับน่าจะเป็นได้ในเวทชันที่โตขึ้นครับผมใช่ตัวของแต่งแต่กลูกน่าจะด้วยลุคด้วยแล้วก็การแบบว่าแต่งตัวแต่งหน้าทั้งหมต่างๆครับผมน่าจะเป็นเรื่องของโชว์ด้วยในวะันนี้โชว์ปีนี้จนะยังไงนะโตขึ้นยังงไสบายๆนิดนึงเอ่อก็จริงๆวันนี้เต็มวันนี้ครับแล้วก็ะะใช่ครับแต่พวกเราพร้อมกับคอนเสิร์ตนะเนะครับคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นไงบ้างลูกลูสร็จแล้ แบบจะมาเตะเขาวัน อยากอยากแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วแบบเมื่อวานทุกคนก็ได้เห็นแล้วค่ะทุกคนเลยใช่ไหมคะท้าผมก็ในพระทของโชว์เพรมรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็มีโชว์ดูโอ้ด้วยก็คือเพรมกับพี่มินได้ทำอะไรใหม่ๆก็บอกว่าทุกคนจะชอบนะคะท้าวสนับโปโปก็ชอบชอบแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเออชอบทุกโชว์ที่ที่ทำล้วกันครับแล้วก็รู้สึกว่าตั้งใจทำมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนชอบนะคะ ผมว่าพอไปดูดูว่ารู้สึกว่าทุกคนดูจะชอบมีอะไรกันไหมรู้สึกว่าเอ้ยโ okay right อเคแล้วขายดีแล้วมีความสุขเข้าใจนะพอจบโชว์ก็คือเดิมที่ครับสนุกสุดๆครับผมผมตื่นเต้นมากเพราะว่าโชว์เมื่อวานอ่ะคือเป็นโชว์ที่แบบว่าพวกเราตั้งใจทำกันมากๆแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะชอบเพราะว่าทุกคนทิมพ์กันในเอกตึงเลยว่าตลกมากอะไรเงี้ยครับขอบคุณครับ ครับของผมเมื่อวานก็ตื่นเต้นที่จะได้เจอหน้าพี่พี่ไพรส์มาเลยครับก็บรรยากาศเมื่อวานก็สนกุกมากแล้วก็มีใจที่ไปโชว์เพลงที่เราสอนกันมาต่างหาครับผมก็ ปลุกใจทำให้พวกเรามีแรงเต้นมากๆดีนะที่ดีนะที่มาเต็มหมดหลังจากนี้เราจะมีคนจัดการอะไรอีกนะแต่ไม่เคยหส่นะอัลบั้มก็ใช่ครับมีอัลบั้มครับที่เพิ่งปล่อยรีลิสไปว่าว่าจะมีแบบว่ากำหนดการต่างๆในอัลบั้มเมื่อไหร่ครับผมแต่ว่าตอนนี้แบบว่าปล่อยให้คนสามารถพิออเดอร์อัลบั้มได้แล้วครับแล้วก็มีทั้งฟิสิกอลอัลบั้มแล้วก็มีในให้แบบว่าต่างประเทศก็ได ก็รอยตามครับใช่ครับใช่เป็นเนื่อเหใช่บได้วิบแม็กองพวกเราอเคผ่านกันได้กันหาลูไลฝากฝาายฝากตูตาฝากฝากแล้วผมก็อกเราได้แล้นะครับตอนนี้ก็มีเราได้ผกเราแล้วก็ะีมลิฟทำหัวเราได้แล้วครับ แล้วผมล้วก็ฝากช่องทางโซเชียลมีเดียของเราด้วยนะครับ dice underscore s u n r a y แล้วก็ dice s u n ร a y นะคะสามารถติดตามพวกเราได้เลยนะคะัอบมุมากบายายครับ